ลองจินตนาการดูนะครับ คุณกำลังเดินอยู่กลางทุ่งนาในกาฬสินธุ์แดดร้อนจัด ลมแทบไม่มี แล้วคุณก็เห็นมันเข้า กองอิฐโบราณกระจัดกระจายอยู่ตรงหน้า เจดีย์เก่าแก่ที่ครึ่งหนึ่งพังทลายไปแล้ว และคูน้ำสองชั้นที่แห้งผากมานานนับร้อยปี คุณคงไม่คิดหรอกว่า 2,000 ปีก่อน ตรงนี้เคยเป็นเมืองใหญ่ มีคนอาศัยอยู่หนาแน่นถึง 3,000 คน เสียงพ่อค้าตะโกนขายของก้องไปทั่วตลาด กลิ่นธูปจากวัดลอยมาตามสายลม และที่สำคัญ ตรงนี้เคยเกิดเรื่องราวรักสุดโศกนาฏกรรมที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล เมืองนี้ชื่อฟ้าแดดสงยาง แล้วมันหายไปไหน ทำไมถึงเหลือแค่ซากอิฐกับความทรงจำ และที่สำคัญ เรื่องราวรักอะไรถึงได้น่าสะเทือนใจจนคนสมัยนั้นต้องสร้างเจดีย์ระลึกถึง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงเรียกแห่งการผจญภัย วันนี้เราจะไปเปิดปริศนาเมืองที่หายไปพร้อมกัน ก่อนจะเข้าเรื่อง เรามาทำความรู้จักกับเมืองฟ้าแดดสงยางกันก่อนดีกว่า เมืองนี้ตั้งอยู่ในอำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ถ้าคุณขับรถไปตามถนนใหญ่ ก็อาจจะพลาดมันไปเลยโดยไม่รู้ตัว เพราะมันไม่ได้โดดเด่นเหมือนอยุธยาหรือสุโขทัย แต่สำหรับคนที่สนใจประวัติศาสตร์จริง ๆ เมืองนี้คือขุมทรัพย์ นักโบราณคดีเริ่มสนใจที่นี่ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2481 เกือบ100 ปีมาแล้ว พวกเขาขุดดิน สำรวจ วิเคราะห์ แล้วก็ค่อยๆ ต่อจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กชิ้นน้อย จนได้ภาพรวมของเมืองแห่งนี้ สิ่งที่พวกเขาพบน่าทึ่งมาก เมืองฟ้าแดดสงยางมีผังเป็นรูปไข่ มีคูน้ำสองชั้นล้อมรอบ นั่นหมายความว่าเมืองนี้เคยขยายตัว เริ่มจากเมืองเล็กๆ แล้วค่อยๆ โตขึ้น มีคนมาอยู่เพิ่ม ก็เลยต้องสร้างกำแพงชั้นนอกเพิ่ม คล้ายๆ กับตึกที่เติมปีกซ้ายปีกขวาเมื่อมีคนเช่ามากขึ้น ตรงกลางเมืองมีเจดีย์ใหญ่องค์หนึ่ง ชื่อพระธาตุยาคู สิ่งที่น่าสนใจคือ เจดีย์องค์นี้ถูกสร้างทับถมกันถึง 3 ยุคสมัย ชั้นล่างสุดสร้างในสมัยทวารวดี ประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 นั่นคือช่วงราว 1,500 ถึง 2,000 ปีก่อน ชั้นกลางสร้างในสมัยอยุธยา และชั้นบนสุดซ่อมแซมใหม่ในสมัยรัตนโกสินทร์ทำไมถึงสร้างทับกัน 3 ครั้ง เพราะคนในแต่ละยุคอยากรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ แม้เจดีย์เดิมจะพังแล้ว พวกเขาสร้างใหม่ทับลงไป เหมือนบ้านที่รื้อแล้วสร้างใหม่ แต่ยังอยู่ตรงเดิม เพราะที่นั่นมีความหมาย นอกจากเจดีย์แล้ว นักโบราณคดียังขุดพบของมากมาย ใบเสมาหินทรายที่แกะสลักภาพพุทธประวัติสวยงามถึง 130 แผ่น พระพิมพ์ดินเผาที่มีจารึกเป็นภาษามอญโบราณ หม้อดิน กำไลสำริด ลูกปัดแก้วสีเขียวอมฟ้า แม้กระทั่งเครื่องมือเหล็ก และเมล็ดข้าวที่แห้งกรอบแล้ว ของพวกนี้บอกเราว่า คนที่นี่เคยมีชีวิตเหมือนเรา พวกเขาทำงาน ค้าขาย สวมเครื่องประดับ กราบไหว้พระ กินข้าว และแน่นอน พวกเขารัก แล้วเรื่องราวรักที่ว่านั้นคืออะไร มาถึงตรงนี้แล้ว เราต้องย้อนกลับไปในอดีต ไปยังวันที่เมืองฟ้าแดดสงยางยังเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ในตำนานท้องถิ่นที่เขียนไว้ในใบลานเก่าแก่ มีเรื่องเล่าว่า เมืองฟ้าแดดอยู่ทางใต้ มีพญาฟ้าแดดครองเมือง พระองค์มีพระธิดาคนหนึ่ง ชื่อนางฟ้าหยาด งามเลิศล้ำเป็นที่สุด พระองค์รักลูกสาวมาก จนกลายเป็นกังวลมากเกินไป กลัวว่าจะมีชายหนุ่มคนใดมาทำร้ายหัวใจของลูก ดังนั้นพญาฟ้าแดดจึงสร้างปราสาทราชมณเฑียรให้นางฟ้าอยู่ กลางบึงน้ำ มีนางสนมกำนัลเฝ้าพิทักษ์อย่างแน่นหนา ไม่มีใครเข้าออกได้ง่ายๆ นางฟ้าหยาดอายุ 16 ปี ช่วงวัยที่อยากรู้อยากเห็น อยากออกไปสัมผัสโลกภายนอก แต่กลับติดอยู่ในกรงทอง ส่วนทางเหนือมีเมืองเชียงโสม ปกครองโดยพญาจันทราช กษัตริย์หนุ่มผู้กล้าหาญและใจดี สองเมืองคบหากันมานาน มีเรือสินค้าแล่งไปมาตามแม่น้ำเสมอ วันหนึ่งพญาจันทราชออกล่าสัตว์ในป่า ตามตำนาน พระอินทร์อยากทดสอบพระองค์ จึงแปลงกายเป็นกวางทอง พญาจันทราชตื่นเต้น วิ่งไล่กวาง จนพลัดหลงจากหมู่ข้าราชบริพาร หลงป่าอยู่หลายวัน กินแต่ผลไม้ป่านอนกลางแจ้ง แล้วพระองค์ก็เดินออกมาจากป่า พบเมืองฟ้าแดด เหนื่อยล้าและหิวโหย พญาจันทราชพักอยู่ในศาลานอกเมือง แล้วก็ได้ยินผู้คนพูดถึงนางฟ้าหยาดว่างามเพียงใด แต่ถูกขังในปราสาทกลางน้ำ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคงคาดเดาได้ พญาจันทราชตกหลุมรักนางฟ้าหยาดทันทีที่ได้ยินเรื่องเล่า พระองค์อธิษฐานขอพระอินทร์ช่วยให้พบกับนาง และพระอินทร์ก็ยินดีช่วย พระองค์อุ้มพญาจันทราชลอดผ่านยามทั้งหลายเข้าไปในปราสาท คืนนั้นสองคนพบกัน จินตนาการภาพดูนะ แสงจันทร์ส่องประกายบนผิวน้ำ ลมพัดเย็นๆ พญาจันทราชยืนอยู่ในห้อง นางฟ้าหยาดตกใจแต่ไม่กลัว พระองค์เล่าเรื่องการหลงป่า เล่าเรื่องกวางทอง นางก็เล่าเรื่องชีวิตที่ติดอยู่ในปราสาท พวกเขาคุยกันทั้งคืน รู้สึกเหมือนรู้จักกันมาตลอด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของรักที่ลับๆ พระอินทร์ช่วยให้พญาจันทราชแอบเข้าไปพบนางฟ้าหยาดทุกคืน กลางวันพญาจันทราชก็ซ่อนตัวอยู่นอกเมือง กลางคืนก็แอบเข้าไปอยู่กับนาง เดือนผ่านไปเป็นปี แล้ววันหนึ่งนางฟ้าหยาดก็ตั้งครรภ์ สิ่งที่ซ่อนไว้ไม่อาจปิดบังได้อีกต่อไป พญาจันทราชตัดสินใจกลับเมืองเชียงโสม แล้วส่งขุนนางมาสู่ขอนางฟ้าหยาดอย่างเป็นทางการ พระองค์พร้อมรับผิดชอบ พร้อมสร้างครอบครัว แต่เมื่อพญาฟ้าแดดรู้เรื่อง พระองค์โกรธจัด ลูกสาวที่พระองค์ปกป้องมาตลอด กลับถูกชายแปลกหน้าหลอกลวงแอบเข้ามาทำอะไรลับๆ และตอนนี้กลับมาสู่ขอเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พญาฟ้าแดดปฏิเสธ มากกว่านั้น พระองค์ถือว่าพญาจันทราชดูหมิ่นเมืองฟ้าแดด ความรักที่ควรจะเป็นเรื่องดี กลายเป็นความขัดแย้งระหว่างสองเมือง พญาจันทราชไม่ยอมแพ้ พระองค์รักนางฟ้าหยาดจริงๆ ไม่ใช่แค่ลับๆแล้วหนี พระองค์กลับมาอีกครั้ง พยายามอธิบาย พยายามขอโทษ แต่พญาฟ้าแดดไม่ฟัง พระองค์สั่งจับพญาจันทราช ตำนานมีสองเวอร์ชัน บางฉบับว่าพญาฟ้าแดดฟันพญาจันทราชตายในสนามรบ บางฉบับว่าจับขังคอช้างจนตาย ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ผลลัพธ์เหมือนกัน พญาจันทราชสิ้นพระชนม์ ข่าวแพร่ไปถึงนางฟ้าหยาดที่ยังคงถูกขังอยู่ในปราสาท จินตนาการความรู้สึกของนาง คนรักตายแล้ว ตายเพราะพ่อของตัวเอง เพราะความรักที่มีต่อเรา นางฟ้าหยาดไม่ไหว นางเศร้าโศกเสียใจ จนสิ้นลมหายใจ ตายตาม บนปราสาทกลางบึง
บางตำนานเล่าว่า นางหยดน้ำตาเป็นเลือด จนคนเรียกเจดีย์ที่สร้างระลึกถึงนางว่า พระธาตุคำหยาด หรือเจดีย์นางฟ้าหยาด พญาฟ้าแดดได้ชัยชนะในสงคราม แต่เสียลูกสาวที่รักที่สุด พระองค์สร้างเจดีย์ใหญ่ขึ้น เพื่อบรรจุพระอัฐิของนางฟ้าหยาด และพญาจันทราช พระองค์คงเสียใจ คงรู้ว่าตัวเองทำผิด แต่ก็สายเกินไป นั่นคือตำนาน แต่ตำนานบางทีก็มีความจริงแฝงอยู่ นักโบราณคดีพบว่า เมืองฟ้าแดดสงยางเคยรุ่งเรืองมากในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 มีประชากรประมาณ 3,000 คน เป็นศูนย์กลางการค้าขายและศาสนา แต่หลังจากนั้นเมืองก็เริ่มเสื่อมถอย คนค่อยๆย้ายออกไป จนในที่สุดเมืองก็ถูกทิ้งร้าง ทำไม มีหลายทฤษฎี บางคนว่าเส้นทางการค้าเปลี่ยน แม่น้ำเปลี่ยนทิศทาง บางคนว่าโรคระบาด แต่บางทีเมืองไม่ได้หายไปแค่เพราะเหตุผลทางเศรษฐกิจหรือภูมิศาสตร์ บางทีมันหายไปเพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้คนในเมืองแตกแยก เศร้าโศก สูญเสียความหวัง เมื่อเมืองเสียหัวใจแล้ว มันก็ค่อยๆตาย วันนี้เมืองฟ้าแดดสงยาง เหลือแค่ซากปรักหักพัง คูน้ำแห้ง เจดีย์ครึ่งหนึ่งพัง แต่เรื่องราวยังอยู่ ทุกปีในวันวิสาขบูชา และวันมาฆบูชา จังหวัดกาฬสินธุ์จัดงานที่พระธาตุยาคู มีแสงสี มีดนตรี คนจากทั่วทุกมุมมาถวายความเคารพ พวกเขาไม่ได้มาเพื่อชมซากเมือง พวกเขามาเพื่อระลึกถึงเรื่องราว เรื่องราวของรักที่กล้าหาญ เรื่องราวของพ่อที่รักลูกมากเกินไปจนเป็นพิษ เรื่องราวของเมืองที่เคยยิ่งใหญ่ แต่ก็สลายไปในที่สุด และนั่นคือบทเรียนสำคัญที่เมืองฟ้าแดดสงยางฝากไว้ให้เรา ความรักไม่ควรเป็นกรง การปกป้องไม่ควรกลายเป็นการจองจำ และบางครั้งสิ่งที่เราทำเพื่อปกป้องคนที่รัก กลับเป็นสิ่งที่ทำลายเขา เมืองอาจหายไป แต่เรื่องราวไม่มีวันตาย ตราบใดที่ยังมีคนเล่า ยังมีคนฟัง นางฟ้าหยาดและพญาจันทราชก็ยังอยู่ ยังรักกัน ไม่ว่าจะผ่านไปกี่พันปี ถ้าคุณมีโอกาสไปกาฬสินธุ์ลองแวะเมืองฟ้าแดดสงยางดูนะครับ ยืนอยู่ตรงคูน้ำเก่าๆ หลับตา ฟังลมพัดผ่านต้นไม้ บางทีคุณอาจได้ยินเสียงกระซิบจากอดีต เสียงหัวเราะของคนในตลาด เสียงสวดมนต์จากวัด และเสียงกระซิบของนางฟ้าหยาดที่บอกว่า ฉันเคยอยู่ที่นี่ ฉันเคยรัก และความรักนั้นเป็นจริง นั่นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเมืองใด ๆ เรื่องราวที่ไม่มีวันจางหาย